ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะทำงาน รายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนครับวันนี้ผมธีรัตน์รัตนเสวีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับท่านผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเราได้ที่ SMS หมายเลข 4221559 ครั้งละ 3 บาท ตอนนี้ผมที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนั้นได้เดินทางมาที่นี่เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยการเดินทางมาที่นี่นั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้เลือกการเดินทางโดยใช้รถไฟนะครับจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงไปที่สถานีรถไฟจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยการเดินทางในช่วงต้นที่ใช้รถไฟในครั้งนี้นั้น มีจุดประสงค์เพื่อที่จะหาทางในการพัฒนาการรถไฟแห่งประเทศไทย เราย้อนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ
เรื่องของรถไฟซึ่งถือว่ารถไฟเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราได้เริ่มทำมากันมานานแต่ขาดการพัฒนามานานเช่นกันก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้รถไฟโดยสารนั้นก็อาจจะไม่ได้รับการบริการที่ตรงกับความคาดหมายการพัฒนาต่างๆก็ขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องขวัญกำลังใจของพนักงานในส่วนของการรถไฟเองต้องการการดูแลการพัฒนาทักษะต่างๆเหล่านี้ควบคู่กันไป แล้วเราถือว่าการเดินทางโดยรถไฟนั้นเป็นการเดินทางที่รัฐควรจะสนับสนุนอย่างยิ่งเพราะ ประหยัดในเรื่องของพลังงานในระยะยาวมีความปลอดภัยเราใช้ชีวิตบนท้องถนนมากกว่าการใช้ชีวิตบนรถไฟดังนั้นการใช้ชีวิตตรงนี้เราจะทำอย่างไรให้ปรับความสมดุลในโหมดนี้มากขึ้นความสะดวกของประชาชนได้มากขึ้นวันนี้เราคงจะได้เห็นในโหมดของการที่จำลองเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจที่ว่านะคะก็คือว่าการที่เราขึ้นรถไฟ เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการเอาสินค้าโอท็อปสินค้าที่ชุมชนแวะสถานีไหนใช้สินค้าของจังหวัดนั้นขึ้นมาขายมาตกแต่งมาสร้างบรรยากาศให้คนที่นั่งรถไฟนั้นมีความรู้สึกที่ดีขึ้นดังนั้นจุดใจกลางของสถานีที่ต้องลงต้องเป็นจุดใจกลางของการเจริญที่จะสร้างให้เกิดขึ้นในชุมชนคือการกระจายจากส่วนกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครไปยังภูมิภาคต่างๆได้อย่างไรและในภูมิภาคเองจะเอื้อประโยชน์ให้กับจังหวัดเล็กๆใกล้เคียงอย่างไร คือเราจะพยายามบอกว่าบนรถไฟหลักการแรกก็คือว่าสร้าง value add ให้กับชุมชนโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเข้ามาบนรถไฟให้มากที่สุด อย่างเช่นเริ่มจากพม่าจริงๆแล้วเรามีผ้าของเราที่ดีๆเยอะนะคะอย่างเงี้ยผ้าใยกัญชงหรือบางอันก็เป็นระบบที่บอกว่าที่เขาทำ
และตอนนี้ผมอยู่กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านนายกสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมีคนถามกันมากมายว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรีจะมาหัวหินทั้งทีต้องนั่งรถไฟเพียงแค่จากกรุงเทพไปที่นครปฐมล่ะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มมาจากว่าที่เราได้หารือกับท่านรองนายกกิติรัตน์แล้วก็ท่านรัฐมนตรีคมนาคมนะคะท่านดร.ชัชชาติว่าเราน่าจะมาคุยกันในเรื่องของการยกระดับในเรื่องของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น ช่องทางในการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่เราคิดว่าเราน่าจะมาพูดคุยกันทั้งปัญหาปัจจุบันแล้วก็โดยเฉพาะการที่จะยกระดับในเรื่องของรถไฟเพื่อที่จะเตรียมรองรับโครงสร้างพื้นฐานของรัฐในโครงสร้าง2 ล้านล้านนั้นนะคะก็
ครับ
เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะอย่างนี้เราน่าจะเข้าไปทำเวิร์กช็อปใน
รถไฟ
รถไฟบ้างนะคะจริงๆแล้วดิฉันเองก็มีภารกิจมาประชุมกับระดับปลัดกระทรวงที่หัวหิน
ครับ ฮะ
ก็เลยถือว่าไหนๆแล้วก็ขอจอยเขาสักหนึ่งสถานีนะคะแล้วก็ทางคณะก็คงจะ
อืม
มีการเวิร์กช็อปทำงานกันต่อไปนะคะก็เลยเป็นที่มาว่างั้นเราไปประชุมบนรถไฟเถอะแล้วเราก็จะได้เข้าใจสภาพความเป็นจริงแล้วก็ขณะเดียวกันก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมต่างๆในการทำเวิร์กช็อปครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับซึ่งเห็นว่าท่านผู้ว่าการรถไฟได้พูดถึงว่าถ้าโครงการ2ล้านล้านเสร็จจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
รถไฟไทยกลับมาเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รถไฟไทยเคยเป็นสิ่งที่คนไทยเคยภาคภูมิใจเมื่อ100 กว่าปีก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีวิสัยทัศน์ในการที่จะปรับปรุงรถไฟในแบบองค์รวมถ้าเกิดระยะสั้นอย่างเช่นสายสั้นๆที่ตอนนี้ให้บริการอยู่กรุงเทพหัวหินกรุงเทพอยุธยาเห็นว่ามีการสั่งการในการปรับปรุงให้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นหรือยังไงบ้างครับตรงนี้
ค่ะก็ขออนุญาตเล่าอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วสิ่งที่เรามาหารือกันเนี่ยเราก็เน้นสองอย่างก็คือว่าการแก้ปัญหาการรถไฟในปัจจุบันว่าจะทำอย่างไรให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ใช้รถไฟในวันนี้ ดีขึ้น
ครับ
นะคะแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าเราคงทำได้จุดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากเครื่องจักรต่างๆหรือหัวรถไฟต่างๆก็เก่าแล้วฉะนั้นแน่นอนในการพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องเตรียมการรองรับก็เลยมีการหารือกันแล้วก็ให้แนวทางกับที่ประชุมเพื่อที่จะได้สรุปในเวิร์กช็อปแล้วก็คงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เรื่องหลักๆก็คือว่าในเรื่องของโครงสร้างในระยะยาวนะคะก็นอกจากทางการรถไฟแล้วก็กระทรวง คมนาคมได้ศึกษาเรื่องของผลตอบแทนการลงทุน
ครับ
ในเรื่องของการลงทุนแล้วเราเองเราก็อยากให้มองในเรื่องของการที่มีรถไฟลงไปไม่ว่าจะสถานีไหนลงไปเนี่ยจะนำพาเรื่องความเจริญแล้วก็ความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราลองเลือกรถไฟสักสายหนึ่งได้ไหม
อืม ครับ
มาเป็นตัว study เลยเพื่อให้เห็นในภาพปฏิบัติจริงๆแล้วก็บูรณาการแบบองค์รวมไม่ใช่มองแค่การรถไฟจะมองแค่ค่าโดยสารที่ได้รับอย่างเดียวฉะนั้นเราก็เลย
อืม
คิดว่าเส้นที่เร็วที่สุดแล้วก็เกิดได้ที่สุดก็คือเส้น
สายสีแดง
รถไฟสายสีแดงนะคะ
บางซื่อรังสิต
บางซื่อรังสิตที่จะ study นะคะอันนี้
ครับ
ก็จะให้ลองศึกษาดูว่าตั้งแต่ต้นทางต้นสถานีเลยเนี่ยในตัวสถานีจะมีอะไรบ้าง
อืม
ที่เป็นทั้งเรียกว่าเป็นบริการกับภาครัฐและส่วนไหนบ้างที่จะให้ภาคเอกชนเข้ามาซึ่งเราก็ต้องคิดถึงตั้งแต่เรื่องต้นทุนการลงทุนแล้วก็รายได้ที่จะเกิดขึ้นอย่างอื่นให้กับการรถไฟที่นอกเหนือจากค่าโดยสาร
อืมครับ
นะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็ต้องคิดถึงการพัฒนาของเศรษฐกิจโดยรวมว่าถ้ามีสถานีลงไปหรือมีเส้นทางรถไฟไปแล้วเนี่ยจะเกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างไรอย่างเช่นร้านค้าต่างๆความเจริญต่างๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราก็อยากเห็นโมเดลนี้ลงไปในรายละเอียดก็เลยเลือกเส้นรถไฟสายสีแดงนะคะที่จะมาศึกษาแล้วก็เราก็จะศึกษาตั้งแต่
อืม ครับ ครับ
ต้นเรียกว่าต้นทาง
ต้นทางเลยเรียกว่าจุดที่ผู้ใช้บริการมาถึงจุดขายตั๋วเป็นยังไงความต้องการของผู้โดยสารเป็นยังไงร้านค้าที่จะมาปรากฏรวมถึงการบริการต่างๆบนรถไฟนี่คือจะให้มีการศึกษาเรียกว่าเป็นโมเดลสำหรับการที่จะมีรถไฟเส้นใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็จะศึกษาทั้งในเรื่องของเรียกว่า การศึกษาภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็รายได้นะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
ครับ
ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นการดูแลบุคลากรแล้วก็รวมถึงงานบริการที่เราอยากให้เจาะลึกลงไปคืองานบริการว่าถ้าเกิดผู้โดยสารมาตั้งแต่มาที่สถานีมาซื้อตั๋ว
ครับ
รถไฟแล้วเนี่ย จะมีการร้อยเรียงเรื่องบริการที่ยกระดับอย่างไรแล้วก็รวมถึงเรื่องของการนำสินค้าโอท็อปในแต่ละสถานีใกล้จังหวัดไหนหรือใกล้พื้นที่ไหนเอามาให้ชุมชนบริเวณนั้นได้มีรายได้ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
อย่างไรนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นตัวที่เราเรียกว่าศึกษาต้นแบบอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรถไฟแล้วก็รวมจากนั้นเราก็มาคุยถึงเรื่องสถานที่ว่ามีบางสถานที่ที่การรถไฟก็ควรจะนำไปคิดและพัฒนาเลยเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่าถ้าเราเร่งพัฒนาเร็วการเติบโตของเศรษฐกิจก็เร็วการลงทุนภาครัฐเร็วขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของที่
ครับ ครับ
Airport Link การแก้ปัญหา
ครับ
Airport Link จะไปยังไง
อืม
แล้วก็เรื่องที่มักกะสัน
ครับ
แล้วก็ที่
ที่ดินที่มีอยู่
ที่ดินอยู่ริมน้ำค่ะ
ครับ ครับซึ่งพอคนพูดถึงคำว่ารถไฟทุกคนก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยรถไฟมีหนี้อยู่มากมายเอ๊ะแล้วจะเกี่ยวพันอะไรกับสิ่งที่รถไฟจะต้องทำต่อไปในอนาคตเพราะว่าบทบาทของรถไฟในการให้บริการด้านการขนส่งกับประชาชนก็ยังทำอยู่ภาระหนี้ต่างๆที่มีอยู่ท่านนายกมีนโยบายอย่างไรครับตรงนี้
ค่ะ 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 ต้องเรียกว่าการเดินทางของผู้โดยสารนะคะโดยเฉพาะรถไฟนี่ก็ถือว่าส่วนหนึ่งคือการบริการของภาครัฐ
ครับ
นะคะที่เราต้องดูแลประชาชนการรถไฟมีหนี้เยอะจริงแต่ขณะเดียวกันการรถไฟก็มีสิ่งที่ทำให้สามารถที่จะก่อให้เกิดรายได้ได้
อืม
อย่างเช่นสถานที่พื้นที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นมักกะสันหรือ Airport Link ที่ต้องคุยกันต่อว่าเราจะเชื่อมโยงกันรถไฟนี้อย่างไรตรงนี้ ยังมีหลายๆที่ที่เราต้องการการสร้างรายได้ฉะนั้นเราก็จะคิดตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนจากจุดที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่นั้นให้เกิดรายได้กลับเข้าสู่ภาครัฐอย่างไรตรงนี้ก็จะกลับไปหาบริการที่จะต้องคืนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ครับ แสดงว่าการบริหารรถไฟไม่ใช่ดูแค่ cost หรือว่าต้นทุนที่รถไฟต้องจ่ายแล้วก็ต้องเอาค่าโดยสารมา
ค่ะใช่ค่ะ
cover ซึ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ค่าโดยสารต้องสูงลิบลิ่วไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ จริงแล้วคอสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยากให้มององค์รวมก็คือว่ามูลค่าของเศรษฐกิจมูลค่าของความเจริญที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้นหรือภาพองค์รวมเนี่ยขึ้นมาอันนี้คือตัวที่เรามองมากกว่านั้นเพราะว่าการที่เรามีการลงทุนจากภาครัฐนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความเจริญนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นผลตอบแทนการลงทุนในลักษณะของเรียกว่าเป็น
ครับ
economic value หรือเป็นภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นอย่างไรผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการที่เราจะทำให้ผู้ใช้ ในอย่างเช่นท้องถนนหรือว่าผู้ที่เดิน โดยสารโดยเครื่องบินมาใช้โหมดของรถไฟอย่างไรเพราะว่าจริงๆรถไฟนอกจากจะมาใช้แล้วทำให้ ปลอดภัยแล้วก็ยังประหยัดพลังงานด้วยเราจะได้ลดการนำเข้าพลังงานจากรถที่ไปใช้ในเรื่องของรถยนต์ด้วยนะคะตรงนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องคำนึงฉะนั้นเราเองคิดว่าถ้าเรามาศึกษาแล้วก็ทำให้ดีเราก็เชื่อว่าตรงนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้สิ่งที่ท่านนายกได้กล่าวในการประชุมก็คือเรื่องของ Service Design คือการออกแบบการบริการฟังแล้วอาจจะเป็นศัพท์ใหม่แต่ว่ามีความจำเป็นมากตรงนี้คือยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า ถ้าพูดง่ายๆว่าหัวใจของการให้บริการของประชาชนก็คือสิ่งที่ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกแล้วก็ความประทับใจเพราะว่าถ้าเราวางตรงนี้ได้ดีการดีไซน์การวางเรื่องของขั้นตอนการบริการ
อืม
ของผู้โดยสารเนี่ยดีสุดท้ายเขาก็จะกลับมาใช้
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีการลงทุนที่ดีแต่ปรากฏว่าพนักงานไม่เพียงพอการบริการไม่ดีต้องเดินไปซื้อตั๋วแล้วก็ยังไปขึ้นสถานีที่ไกลไม่ต่อเนื่องหรือแม้กระทั่งลงจากสถานีแล้วไม่มีรถมารับต่อ
อืม
ไม่มีเส้นทางที่จะไปต่ออย่างนี้ก็ถือว่านี่คือส่วนหนึ่งในเรียกว่าที่เรียกว่า Service Design
อ๋อครับอืม
ถ้าตรงนี้ไม่ดีแน่นอนคนก็จะไม่กลับมาใช้ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหัวใจอย่างหนึ่งที่จะทำให้ผู้โดยสารนั้นกลับมาค่ะ
ครับขณะเดียวกันท่านนายกให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรของ
ค่ะใช่ค่ะ
คนการรถไฟเอง
ค่ะก็หัวใจที่จะทำให้งานบริการดีขึ้นก็คือการดูแลขวัญกำลังใจของพนักงานซึ่งตรงนี้เราก็ให้ความสำคัญก็ให้แนวทางว่าอยากให้ทางการรถไฟนั้นไปศึกษาว่าเราจะดูแลในแง่ของขวัญกำลังใจเรื่องของอัตราการจูงใจในการทำงานของพนักงานอย่างไรแล้วก็จำนวนบุคลากรให้เพียงพออันนี้คือแผนระยะยาวทั้งหมด
ครับ
แต่ก็สำหรับแผนระยะสั้นดิฉันก็ได้เห็นบรรยากาศเราก็เชื่อว่าอันแรกก็คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนคงจะอยากได้นะคะเราก็เลย ฝากไว้ว่าถ้าขอความร่วมมือว่าถ้าการรถไฟจะช่วยกรุณาเปลี่ยนเป็นของขวัญสำหรับผู้ใช้ โดยสารรถไฟก็คือการเปลี่ยนห้องน้ำนะคะตามสถานีแล้วก็ตาม ปรับปรุงห้องน้ำในส่วนของในรถไฟเท่าที่เราทำได้วันนี้ก่อนได้ไหม
ครับ
นะคะแล้วก็
ป้ายบอกทาง
ป้ายบอกทางอันนี้เราก็เลยจะขอว่ามีอีก2จุดที่จากกรุงเทพหัวหินกับกรุงเทพอยุธยามีผู้ใช้มากแล้วก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นของขวัญสำหรับ คนอยุธยาแล้วก็คน ที่หัวหินด้วยนะคะก็คือเราอยากให้มีการดูปรับปรุงทั้งตลอดเส้นทางเลยเพื่อที่จะเป็นทดลองว่าในวันนี้รถไฟที่มีอยู่เราจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็รวมถึงป้ายบอกทางต่างๆให้ชัดเจนค่ะนี่ก็คงจะทำให้นักท่องเที่ยวมาใช้รถไฟมากขึ้นด้วยค่ะ
หัวหิน ครับ อืม และเป็นมิตรต่อผู้พิการ
ใช่ค่ะก็จากมติครม.นะคะ มติครม.เนี่ยก็บอกว่า การทำอะไรนั้นเราอยากจะให้สิ่งอำนวยความสะดวกกับผู้พิการไหนๆจะปรับปรุงห้องน้ำก็อยากให้นึกถึงผู้พิการด้วยถ้าไหนเราจะทำสิ่งอำนวยความสะดวกบนเท่าที่มีอยู่ได้เนี่ยเราก็อยากให้ทำก็เลยได้ฝากประเด็นนั้นไปด้วยค่ะ
ซึ่งเวลาเราพูดถึงเรื่องรถไฟจริงๆแล้วการลงทุนโครงการ2ล้านล้านรถไฟความเร็วสูงเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่ารถไฟรางคู่มีความสำคัญยิ่งกว่าเพราะว่าตรงนั้นเองจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการขนส่งของบ้านเราเปลี่ยนโลจิสติกครั้งสำคัญเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งจะถูกเปลี่ยนทันทีตรงนี้
ค่ะ
มีการพูดถึงด้วยไหมครับ
ก็พูดถึงเรื่องมาตรฐานด้วยนะคะว่ามาตรฐานของรถไฟรางคู่เนี่ยเราต้องมีมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานที่จะเชื่อมต่อในอนาคตถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็ต้องมีมาตรฐานนี้แล้วก็
ครับ
ในขณะเดียวกันในเรื่องของรถไฟรางคู่บางรางเราก็เป็นรางเก่านะคะเราจะปรับปรุงรางใหม่ในการขยายอย่างไรแล้วก็เส้นทางต่างๆก็ต้องให้รองรับมีความปลอดภัยค่ะเพราะบางครั้ง ความโค้งต่างๆก็ต้องดูด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ฝากไว้ขณะเดียวกันเราน่าจะเรียกว่าบริหารจัดการบูรณาการร่วมกับทางด้านของรฟม.ด้วยได้ไหมในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเพราะว่าจริงแล้ว การพัฒนาบุคลากรในอนาคตที่เราต้องบูรณาการร่วมกัน ในส่วนของรัฐวิสาหกิจนี้เนี่ยจะทำอย่างไรที่จะพัฒนาอัตรากำลังคนให้เพียงพอแล้วก็ได้มีการที่จะรองรับ การพัฒนาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
และนอกจากนี้การพัฒนาการรถไฟระบบรางก็คือเป็นการสร้างโอกาสให้กับประชาชนเมืองใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
โอกาสที่ประชาชนจะได้ก็สำคัญรวมถึงสินค้าโอท็อปที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟด้วยท่านนายกให้ดูม่านดูผ้าต่างๆนี่ก็คือมีความเป็นไปได้ที่จะเอาสินค้าโอท็อปเหล่านั้นขึ้นมาอยู่บนรถไฟชาวบ้านก็มีสิทธิ์ที่จะทำงานสร้างรายได้ให้กับสินค้าของตนเองบนรถไฟด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือพวกนี้เรามองว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มถ้าเราไปไหนเราสามารถที่จะทำให้เราใช้สินค้าจากพื้นบ้านได้มากที่สุดก็คนยิ่งจำนวนคนเห็นคนใช้มากขึ้นก็จะทำให้โอกาสในการพัฒนาของชุมชนเนี่ยเติบโตนะคะอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญส่วนหนึ่งที่เราอยากจะร้อยเรียงเข้าไปเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้
มีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงนั้นนอกเหนือจากการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วประชาชนจะได้อะไรกันบ้างมาสอบถามกับท่านรัฐมนตรีชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีคมนาคมสวัสดีครับรัฐมนตรีครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ครับเรียนถามเลยนะครับว่า การสร้างรถไฟความเร็วสูงหลายเส้นทางนะครับที่จะไปเชียงใหม่ไปหัวหินโคราชต่างๆเหล่านี้นะครับนอกเหนือจากการเดินทางที่มันสะดวกมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เร็วแน่นอนแล้วเนี่ย
ครับ
ได้อะไรกันบ้าง
ครับตอนนี้ก็เป็นคำถามที่สังคมถามมาว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยคุ้มทุนไหม
ครับ
จริงๆแล้วเราต้องมองในมุมมองของด้านเศรษฐกิจฮะ
อืม
ถ้าเรามองว่าการเดินทางเชื่อมโยงสะดวกเร็วขึ้นเนี่ยมันจะนำพาโอกาสความเจริญไปยังภูมิภาคต่างๆมันจะเกิดเมืองใหม่เกิดการสร้างงาน
อืม ครับ
เกิดโอกาสต่างๆในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองตัวเลขเนี่ยถ้าเราดูความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยตัวนี้คือคำตอบของรถไฟความเร็วสูง
คือว่าเราไม่ได้ดูว่าการลงทุนไปแล้วรถไฟจะเก็บค่าตั๋วคุ้มหรือไม่
คือค่าตั๋วเนี่ยต้องอย่างน้อยก็ต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินรถในการบำรุงรักษาจ้างคนเนี่ยต้องให้ได้แต่จะเอาค่าตั๋วเนี่ยมาจ่ายคืนค่าลงทุนเนี่ยเป็นไปได้ยากและทุกประเทศในโลกเป็นอย่างนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะค่าลงทุนเนี่ยมันจะต้องจ่ายคืนด้วยความเติบโตทางเศรษฐกิจยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเราสร้างถนนหลวง
ฮะ อืม ครับ อืม
ถนนสี่เลนไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยพวกนี้เราไม่ได้เคยเก็บตังค์เลยนะ
ครับ
นั่นสิ่งที่รัฐได้มาเนี่ยไม่ใช่ค่าใช้ถนนแต่เป็นการเจริญเติบโตของเมืองที่ถนนนี้ผ่านไป
อืม อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยถนนเรามีเยอะแล้วฮะแล้วการใช้จากการเดินทางถนนเนี่ยมันแพงน้ำมันมันราคาแพงขึ้น
ครับ
รถไฟจะถูกกว่าเยอะ
อืม
นั่นเราก็มุมมองเหมือนกันฮะรถไฟเนี่ยคือตัวเอาความเจริญไปรัฐลงทุนสิ่งที่ตอบกลับคืนมาคือการพัฒนาเมืองใหม่มีที่อยู่อาศัยใหม่ผังเมืองใหม่โอกาสใหม่ๆต่อไปไม่ใช่กระจุกที่กรุงเทพนะฮะความเจริญมันจะกระจายไปทั่วทั้งภูมิภาค
อืม แสดงว่าเส้นทางที่รถไฟผ่านสถานีต่างๆที่รถไฟผ่านจะเป็นการเปลี่ยนชีวิต
ครับ ครับ
ของคนที่อยู่ในรอบชุมชนตรงนั้น
ครับใช่ครับยกตัวอย่างง่ายๆคือเราเดินทางกรุงเทพหัวหิน1
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืม
คิดแค่นี้ก็โอกาสเกิดมากมายแล้ว
อืม
คือเราอาจจะไม่ต้องอยู่ในกรุงเทพนะเราก็ไปมีบ้านอยู่ที่อาจจะเป็นนครปฐม
มีบ้านอยู่หัวหินเลย อืม
ตามเส้นทางในเพชรบุรีหัวหิน
ครับ
แล้วก็เดินทางเข้ามา
อืม
สำนักงานอาจจะไม่อยู่กรุงเทพนะก็ไปอยู่ตามเมืองต่างๆงานมันก็จะกระจายไปใช่ไหมแทนที่เราต้องทิ้งครอบครัวมาทำงานในกรุงเทพอนาคตมันก็มีงานกระจายไปจุดต่างๆนี่คืออนาคตในการเจริญเติบโตของประเทศไทย
อืม อืม ก็คือเป็นการสร้างโอกาสใหม่
ใช่ครับ
นี่คือการสร้างโอกาสใหม่ให้กับคนไม่ใช่แค่ว่าแค่สะดวกสบายอย่างเดียว
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ว่ากรุงเทพตอนนี้เราเห็นว่าเมืองใหญ่มากทุกอย่างรวมที่กรุงเทพหมด
อา ครับ
แต่มันถึงเวลาที่ต้องกระจายความเจริญออกไปแล้วครับแล้วรถไฟความสูงนี่เป็นตัวหนึ่งเพราะว่ามันเดินทางได้เร็วเข้าไปถึงใจกลางจังหวัด
อืม
มันก็สะดวกฮะแล้วก็ประหยัดเรื่องน้ำมันเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
มลพิษต่าง
แต่วันนี้อยู่ที่หัวลำโพงเรามีงานเทศกาลเนี่ยไปเดินดูกันนิดหนึ่งนะครับไปเดินดูกัน
ๆได้ครับ ครับ
ได้จากบอร์ดตรงนี้บอกเลยนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงเชื่อมไทยทุกภูมิภาคภายในเวลา3ชั่วโมง
ครับ
คำว่า3ชั่วโมงแสดงว่าแม้แต่กรุงเทพเชียงใหม่
ครับ
ก็3ชั่วโมงเหรอฮะ
คือรถไฟความเร็วสูงนี่วิ่งประมาณ250กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับ
ถ้าเกิดวิ่งรถขบวนด่วนกรุงเทพเชียงใหม่ก็ผมว่า3 ชั่วโมงได้ถ้ามีหยุดรายทางอาจจะ3
อืม
ชั่วโมงนิดๆได้ครับ
ครับ อันนี้ดูบอร์ดนี้จะเห็นว่าขั้นตอนการดำเนินงานจะเห็นเลยว่าถ้าพรบเป็นไปตามแผน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะนี่คือระยะเวลาขั้นตอนว่าสำรวจออกแบบเป็นยังไง
ขั้นตอน ครับครับ
นี่คือเวลาทั้งหมดเพราะฉะนั้น สายแรกเสร็จเมื่อไหร่ฮะ
คือจริงแล้วก็คงประมาณอาจจะเปิดเดินเป็นไพลอตได้ประมาณ4 ปี
ครับ
คือเราจะมีทดลองเส้นกรุงเทพอยุธยาบ้านภาชีอะไรก่อนนะครับ
ครับถ้าเดินดูตรงนี้การลงทุนสร้างโครงข่ายสร้างพร้อมกันไหมครับ
คือแนวคิดเนี่ยเราอยากจะเน้นจุดกลางก่อนนะคือช่วงที่เป็นมีประชากรหนาแน่นก่อน
ฮะ อือฮึ
มันแนวคิดตอนนี้คือเรา ทำศึกษา4เส้นทางพร้อมกัน
ครับ
มันอยากจะทำออกไป4รัศมีเลยครับเพราะว่ามันจะใช้หลายๆอย่างร่วมกันได้เช่นศูนย์ซ่อมสถานีกลางและจุดนี้เป็นจุดที่ประชากรอยู่หนาแน่นก่อนมันก็มี2ทางเลือกฮะทำเส้นหนึ่งให้เสร็จเลย
อืม อ่าฮะ
หรือว่าทำ
ทำที่เป็นอย่างแบบนี้
แบบนี้ แต่ตอนนี้ที่เรามองอยู่เราคิดว่าทำออกไป4สายเลยมันจะมีผลประโยชน์ได้ดีกว่า
ครับ
ครับแล้วก็ในการเราก็สามารถต่อขึ้นไปถึงเชียงใหม่ต่อไปถึงหนองคายต่อไปถึงระยองต่อไปถึงมาตังเบซาในระยะต่อไปได้
เหมือนจุดเริ่มต้นเมื่อมีเราได้มีการเริ่มทำโครงข่ายแล้วการขยายต่อไปก็อาจจะสะดวกมากขึ้นครับซึ่งในแง่ของ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อย่างที่เราจะขึ้นรถไฟกันวันนี้อย่างกรุงเทพไป
ครับ หัวหิน
หัวหินเนี่ย
ครับ
นั่งรถไฟปกติตอนนี้ณวันนี้เกือบ5 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวก็คงจะรู้ฮะ4 ชั่วโมง
<laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าเสร็จจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
กรุงเทพไปหัวหิน
ประมาณ1 ชั่วโมงฮะ
1 ชั่วโมง
ครับ
หยุดไหนบ้างฮะ
ที่แล้วมีเนี่ยสถานีนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็หัวหินครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอย่างที่ท่านบอกไปในตอนต้นว่าเมื่อมีการลงทุนไปแล้วเนี่ย
ครับ
เมืองเหล่านี้
ครับ
จะต้องเปลี่ยนไปกว่าปัจจุบันนี้ซึ่งต้องยอมรับว่านครปฐมมันก็เติบโตแล้ว
ครับ
ราชบุรีเพชรบุรีก็โตแล้ว
ครับ
มันจะมีโอกาสอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะ
แต่เขาโตด้วยโอกาสในจังหวัดเขาเองถูกไหมเขาไม่ได้โตจากปัจจัยภายนอกแต่ถ้าเราสามารถเดินทางกรุงเทพนครปฐม20 นาทีผมว่าโอกาสมันก็จะมามันจะอาจจะเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งที่อยู่ติดกรุงเทพได้
แสดงว่าอย่างเช่นผมจะสร้างออฟฟิศ
ครับ
ผมสามารถทำให้อสังหาริมทรัพย์ในนครปฐมที่เป็นออฟฟิศให้เช่าซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีออฟฟิศให้เช่าเลย
ครับ ครับ ใช่ครับไม่มีตึกสูงเลยครับ
บูมได้
ครับ
แล้วก็คนที่จะมาทำงานก็
เป็นไปได้ครับ ใช่ครับ
มาทำงานได้สะดวกมากขึ้นด้วยเวลา
ครับ
20 นาทีเท่านั้น
ครับมันต้องคิดให้ดีครับว่าสถานีจะอยู่ตรงไหนพัฒนาเมืองรอบสถานีอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปหารือท่านนายกบนรถไฟด้วย
ก็มีคำถามว่าการที่จะเลือกจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันมีความโปร่งใสแค่ไหนมันจะไปเอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่า
อ๋อ คือตามหลักเนี่ยเราต้องพยายามเลือกอันแรกเลยฮะเลือกที่เป็นที่หลวงก่อน เพราะเราต้องการเอาที่ที่ของหลวงเนี่ยมาพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อไม่ต้องมีปัญหาเวนคืนด้วย
คือถ้าเกิดเรามาทำพัฒนาเมืองเนี่ยเราไม่เวนคืนนะเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงประชาชนถ้า
แต่พอเป็นที่หลวงแล้วมันอาจจะไกลกับจุดศูนย์กลางมีการเชื่อมอะไรไหมฮะ
อ๋อ คือต้องมีการเชื่อมอยู่แล้วครับและส่วนใหญ่แล้วต่างจังหวัดเนี่ยมันเลยมีที่ราชพัสดุเนี่ยอยู่ในเมืองหลายแห่งนะฮะซึ่งของทหารก็มีอย่างของที่ปากช่องเนี่ยมีเป็นหมื่นไร่เลย
ครับ
นั้นตรงนี้ผมว่าเราหาโอกาสตรงนี้ก่อนเอาที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของหลวงเนี่ยหรือบางที่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยเราทำสถานีแล้วก็ร่วมกับเอกชน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องแต่ละสถานีก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
เราตั้งอนุกรรมการขึ้นมาดูรายละเอียดแล้วฮะและท่านนายกก็ให้นโยบายด้านนี้มาชัดเจน
แต่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือว่าการลงทุน2 ล้านล้านไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงทั้งหมดนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าอันนี้
ครับแค่ 40% นะ รถไฟทางคู่ฮะ
รถไฟรางคู่
ครับ
ทำไมรถไฟรางคู่เป็นการสร้างโอกาส
จริงๆแล้วรถไฟทั้งคู่เป็นพื้นฐาน ก็คือการขนสินค้าหนักการขนผู้โดยสารที่ไม่ต้องการความเร็วมากแล้วก็คือใช้รางเดิมนี่ฮะเรามีอยู่แล้วประมาณ 4,000 กิโลเมตรทั่วประเทศแต่เป็นทางเดี่ยว
อืม ครับ
เราเพิ่มอีกทางหนึ่งให้เป็นทางคู่เพื่อการเดินทางจะได้สะดวกขึ้นนะก็มีการทำ
อื ม ครับ
ทั้งหมด 11 โครงการนะครับ
นี่เป็นโครงข่ายของรถไฟรางคู่ที่จะเกิดขึ้นจากเดิมที่มีเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เรามีหนองคายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ สีแดงนี่คือทางเดิมฮะ
ฮะ
สีม่วงนี่คือเส้นใหม่
ครับ
มันก็มีเส้นใหม่ที่จากเด่นชัยไปพะเยาไปเชียงรายเชียงของแล้วก็เส้นจากขอนแก่นไปมหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมแล้วก็จะมีเส้นเล็กๆจากไอ้บ้านภาชีไปท่าเรือนครหลวง
อืม อืม อ๋อฮะ
นะครับพี่น้องอีสานตอนกลางซึ่งไม่เคยมีรถไฟก็จะได้มีนะฮะพี่น้องเชียงรายเองที่ไม่มีรถไฟและโครงข่ายเนี่ยก็จะไปเชื่อมโยงต่อไปก็อาจจะมีเป็นก้างปลามาเชื่อมมากขึ้นแต่นี่คือตัวกระดูกสันหลังก่อนก็จะสอดคล้องไปกับแนวรถเดิมของรถไฟครับ
อ่า ครับ อ่า ครับซึ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเชื่อมโยงนอกเหนือจากรถไฟแล้วเนี่ยเชื่อมโยงกับสนามบินเชื่อมโยงกับท่าเรือด้วยไหมฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วเราจะมีระบบถนนเนี่ยเป็นเส้นเลือดฝอยที่เชื่อมโยงฮะเพราะของไทยเนี่ยระบบถนนค่อนข้างดีเรามีถนนเป็นแสนแสนกิโลเมตรเลยครับ
ฮะ ครับ อืม
แล้วถนนก็จะมาเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟก็คือจากบ้านถึงบ้านคือผ่านถนนมาที่สถานีรถไฟแล้วก็เชื่อมยาวแล้วก็เข้าบ้าน
ครับ
ก็จะเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบฮะมีทั้งเส้นเลือดใหญ่และเส้นเลือดฝอย
ซึ่งก็เท่ากับว่าตรงนี้จะเป็นการพัฒนา 11 เส้นทาง 2,859 กิโลเมตร
เกือบครับ 859กิโลเมตรครับ
ในประเทศไทย
ครับแล้วมี5เส้นทางที่ใกล้จะผ่าน EIA แล้วฮะถ้าผ่านก็ทำได้เลย
ครับ ก็แสดงว่านอกเหนือจากการทำโครงการรถไฟความเร็วสูงไปพร้อมๆกันอันนี้ก็เดินหน้าพร้อมกันด้วยไหม
เดินหน้าครับเดินหน้าครับ
ก็คือเดินหน้าคู่ขนานกันไปเลย
เดินหน้าครับคือคู่ขนานกันครับว่าอันนี้อาจจะได้เร็วกว่าด้วยความเร็วสูงด้วยเพราะว่าเราอยู่ในกระบวนการทำ
ครับผม ครับผม
EIA แล้ว
เพราะอย่างที่บอกไปว่าท่านบอกว่าการลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่แค่รถไฟความเร็วสูงแต่ว่านี่คือทั้งหมดเลย
ครับมีเยอะแยะเลยครับ และสังเกตทั่วประเทศฮะ
ฮะ
ทั่วทุกภูมิภาคถนน4เลนรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่ท่าเรือด่านศุลกากร
ฮะ
สถานีขนส่ง
ครับ
นะครับมีครบถ้วนฮะครับ
ก็คือเรียกว่าเติมเต็ม
ครับ
การขนส่งหัวอนาคตประเทศไทยทั้งหมด
ครับใช่ครับ
จากโครงการตรงนี้
ครับ
นะฮะ
สังเกตลองมาดูรูปนี้น่าสนใจฮะ
อ่าฮะ
คืออย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ฮะ
อันนี้คือสิ่งที่บอกว่า value chain ที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ คือรถไฟความเร็วสูงเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั๋วค่าผู้โดยสารแต่มันจะลงลึกไปถึงเนี่ยการอุตสาหกรรมก่อสร้างอะไรก่อสร้างการขนส่งสินค้าการพัฒนาเมืองใหม่ที่อยู่อาศัย
อันนี้ก็คือณวันที่เราก่อสร้าง7ปีแรกตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าต้องมีการก่อสร้างใช่ไหมฮะขณะเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าเอกชนก็เห็นว่าเราสร้างจริง
ครับ
ลงทุนจริง
ครับ
สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นตามการพัฒนาเมืองมันตามมา
ครับการพัฒนาเมืองใหม่ที่อยู่อาศัยประชาชนในพื้นที่โรงแรมท่องเที่ยวโอท็อปลงไปถึงเกษตรกรพนักงานแรงงาน มันลงไปถึง
ก็มีคำถามท่านรัฐมนตรีว่ามันเกี่ยวอะไรกับโอท็อปโอท็อปมันมาเกี่ยวอะไรกับรถไฟอะฮะ
รากหญ้าจริงๆ ครับ คือจริงแล้วเนี่ยรถไฟมันคือนำโอกาสไป
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะแล้วรถไฟเนี่ยคือตัวเป็น ที่แสดงสินค้าโอท็อปได้เป็นอย่างดีถูกไหมคือจริงแล้วเนี่ยมันคือตัวเอาสินค้าโอท็อปเนี่ยไปกระจายทั่วประเทศ
อืม ครับ
เอาสินค้าโอท็อปมาแต่งบนรถไฟคนมาขึ้นรถไฟก็เห็นสินค้าโอท็อป
อืม
แล้วโอท็อปมันคือความเป็นท้องถิ่นฮะมันสถานีรถไฟเองเนี่ยต้องมีโอท็อปเข้ามาร่วมไปแล้วฮะเพราะมันคือเอกลักษณ์ตัวตนของท้องถิ่น
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาจากส่วนกลางเข้าไป สถานีทุกแห่งสถานีทุกแห่งก็ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองนั้นโอท็อปมันคือตัวตน
อืม
ของท้องถิ่น
ผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมาผมไปโอซาก้าไปเกียวโตจะเห็นว่าจะมีร้านเล็กๆที่อยู่ในสถานีที่เป็นของท้องถิ่นแบบว่าคุณไปซื้อที่ไหนไม่ได้แบบนั้น
ครับ นะอย่างเงี้ยครับ ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่คือจะเอาแบบนั้นขึ้นมาอยู่ในสถานีรถไฟด้วย
ใช่ครับหรือมาตกแต่งมาทำเป็นร้านเอามาเสริมกันนะฮะเพราะนั่นก็คือคนรากหญ้าจริงๆ
อืม ครับ
ที่เขาทำจริงๆอย่างยกอย่างเช่นไปนครปฐมมันมีอะไรก็มีผลิตภัณฑ์จากหมูฮะพวกหมูหยองหมูแผ่นลูกชิ้นหมูถ้าไปหัวหินก็คือมีผ้าขมมาพัด
อืม ครับ
ผ้าลายเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดก็มีจุดเด่นของตัวเอง
ครับ
นั้นเราอย่าเอาส่วนกลางเข้าไปปกคลุมเขาเขาต้องมีเอกลักษณ์ซึ่งโอท็อปนี่เป็นตัวดีนะฮะเพราะว่ามันคือเอกลักษณ์ของพื้นที่จริงๆ
อืม ครับผมซึ่งอันนี้ผมเห็นน่าสนใจคือเป็นการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟความเร็วสูง
ครับใช่ครับ
เมื่อมีรถไฟผ่านไป
ครับ
เมืองมันจะเกิดขึ้นตาม
ครับเมืองเหนือขึ้นมาเราสามารถวางผังเมืองใหม่ได้นะครับมีสวนสาธารณะมีมหาวิทยาลัยมีโรงเรียนได้ไหมมีสถานออฟฟิศได้ไหมนะครับนี่ครับมันจะเป็นรูปแบบนี้ฮะนั้นมันขึ้นจากการวางผังเมืองการคิด
อืม อืม
แล้วอย่างที่เรียนนะตอนนี้เราทำขนานกันไปแล้วฮะ
ครับ
รถไฟเทคนิคทำไป
อืม
กรมโยธาธิการสภาพัฒน์มานั่งคุยกันตรงนี้อยู่ที่ไหนผังเมืองอย่างไรเมืองเดิมเป็นอย่างไร
อืม ครับ
นะครับ
ก็คือว่าไม่ใช่แค่คมนาคมสร้างแค่โครงข่ายแต่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยมาคุยกันอยู่ด้วยกันเลย
โอ้ไม่ใช่ครับครับ ครับ
เดินหน้าไปด้วยกัน
ใช่ครับ มันต้องมาเป็นภาพรวมกันนะฮะ
ครับ
และจังหวัดก็สำคัญฮะจังหวัดอยากเป็นอะไร อยากทำอะไรในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะ
อ๋อแสดงว่าสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านนายกทำยุทธศาสตร์จังหวัดตอนนี้ว่าแต่ละจังหวัดอยากเห็นอยากเป็นอะไรคุณต้องไปทำยุทธศาสตร์มาเพื่อที่จะรองรับโครงข่ายคมนาคมที่จะไป
ใช่ครับอันนี้ต้องสอดคล้องกันนะ อยากเป็นอะไรใช่ครับใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ก๊อปปี้กันทุกจังหวัดไม่ใช่ครับจังหวัดนี้อยากเป็นศูนย์กลางการศึกษาไหม
อืม อืม
จังหวัดนี้อยากจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
จังหวัดนี้อยากจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นคลัสเตอร์ในกลุ่มจังหวัดร่วมกัน